ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
เทคนิคฝึกพลังความจำที่ทุกคนทำได้ ฮิระตะ นาโอยะ เขียน อนิสา เกมเผ่าพันธุ์ แปล บทนำ จดจำตัวเลขได้ภายใน1 นาที บางคนอาจคิดว่า ถ้าไม่มีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่มีทางทำได้หรอก เพราะการจดจำตัวเลขทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลามากพอสมควร โลกนี้มีคนที่จดจำทุกอย่างที่เห็น โดยไม่ต้องใช้สมาธิมากก็จริง ทว่าผมก็ไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษด้านความจำติดตัวมาตั้งแต่เกิด เหมือนกับทุกคนที่หยิบหนังสือเล่มนี้ ผมจึงจำรายละเอียดของทิวทัศน์รอบตัวในชีวิตประจำวันทั้งหมดไม่ได้ ทั้งยังจดจำภาพเหตุการณ์ตรงหน้าในชั่วเสี้ยววินาทีราวกับบันทึกเป็นรูปถ่ายในสมองไม่ได้ด้วย แต่ผมรู้จักใช้กลเม็ดช่วยจำครับ ผมไม่ได้ใช้วิธีมองตัวเลขเฉยๆให้จำได้ แต่จะแปลงตัวเลขให้กลายเป็นวัตถุในเชิงรูปธรรมตามตารางแปลง และจับวางลงในสถานที่ซึ่งตระเตรียมไว้ก่อนแล้วในหัว แล้วค่อยๆนึกตามลำดับของตำแหน่งนั้น มุ่งเป้าสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่แค่อัจฉริยะด้านความจำ หลายคนพูดว่าผมเป็นผู้มีพลังความจำยอดเยี่ยม แต่วิธีเรียกนั้นไม่ค่อยถูกต้องนัก เพราะใช่ว่าผมจะจำได้ทุกอย่าง เช่น ทะเบียนรถ แม้จะเป็นตัวเลขเหมือนกัน และมีเลข4หลัก แต่ผมกลับไม่เคยจำเลขทะเบียนรถที่วิ่งผ่านหน้าได้ เวลาต้องการจดจำสิ่งใด เราต้องสั่งตัวเองให้กดสวิตช์กลเม็ดช่วยจำ คำว่าผู้รู้จักใช้กลเม็ดช่วยจำอย่างชาญฉลาด จึงเหมาะสำหรับผมมากกว่าคำว่าผู้มีพลังความจำยอดเยี่ยม คุณคงเคยเห็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจดจำ ซึ่งจำตัวเลขจำนวนมาก หรือใบหน้าของบุคคล และตอบคำถามทางรายการโทรทัศน์ถูกทุกข้อ จริงๆ แล้ว พวกเขาก็ใช้กลเม็ดช่วยจำเช่นกัน ทั้งหมดเป็นการแสดงความสามารถที่เจ้าตัวขวนขวายจนได้มาภายหลัง แต่โดยส่วนมากรายการมักปรุงแต่งให้เข้าใจว่านั่นคือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิด มีกรณีน้อยมากที่ผู้ร่วมรายการลักษณะดังกล่าวได้รับการแนะนำว่าเป็นอัจฉริยะด้านความจำ ผู้นึกภาพทิวทัศน์ในอดีตได้ครบทุกรายละเอียด กรณีเช่นนี้ เจ้าตัวน่าจะมีพรสวรรค์ด้านความจำติดตัวมาแต่กำเนิดโดยแท้ ทว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายของเรา การเรียนรู้กลเม็ดช่วยจำจนชำนาญ และรู้จักนำกลเม็ดช่วยจำดังกล่าวมาใช้เพื่อจดจำสิ่งต่างๆให้แม่นยำต่างหาก คือเส้นชัยที่แท้จริง ตราบใดที่ไม่มีพรสวรรค์ติดตัวมาแต่กำเนิด ก็ยากจะเป็นอัจฉริยะด้านความจำ แต่หากฝึกกลเม็ดช่วยจำ การจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจำย่อมไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม กลเม็ดช่วยจำในที่นี้เป็นวิธีการที่มีเหตุและผล ทั้งยังนำมาปฏิบัติซ้ำได้เท่าที่ต้องการ โดยใช้ประโยชน์จากกลไกการทำงานของสมอง เป็นเทคนิคแสนเรียบง่าย ไม่ใช่ทั้งพรสวรรค์พิเศษ ทั้งแนวทางพิสดาร ทั้งทฤษฎีจิตนิยม ดังนั้นไม่ว่าใครก็เรียนรู้ได้ กลเม็ดช่วยจำ เท่ากับทักษะจดจำสิ่งต่างๆจำนวนมากได้ถูกต้องและแม่นยำ เชื่อว่าเกือบทุกคนที่หยิบหนังสือเล่มนี้ต้องการพัฒนาพลังการจดจำ แต่ผมอยากให้หยุดคิดสักนิดก่อนว่า พลังการจดจำหมายถึงอะไร พลังการจดจำนั้นมีหลากหลายด้าน อาทิ ด้านการจดจำเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ด้านพลังป้องกันไม่ให้หลงลืมสิ่งใด และด้านการจดจำสิ่งจำนวนมากได้ถูกต้อง ทว่าคนส่วนใหญ่มักนำกลเม็ดช่วยจำมาใช้จำสิ่งจำนวนมาก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมจึงจดจำตัวเลข100หลักได้ แต่จำเลขทะเบียนรถยนต์ที่แล่นผ่านไปไม่ได้ หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้และฝึกฝนกลเม็ดช่วยจำจนชำนาญ คุณจะกลายเป็นคนที่จดจำสิ่งต่างๆจำนวนมากได้ถูกต้องและแม่นยำ จุดมุ่งหมายดังกล่าวน่าจะตรงกับความต้องการของใครหลายคนที่กำลังมองหาแนวทางเพิ่มศักยภาพความจำของตนเอง การฝึกฝนกลเม็ดช่วยจำจนชำนาญเพื่อให้จำสิ่งต่างๆได้จำนวนมาก นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน การท่องจำตัวเลข100หลักแทบไม่เกิดในชีวิตประจำวัน หรือการทำธุรกิจก็จริง แต่ถ้าจดจำตัวเลขหลายหลักอย่างเช่น เลขบัตรเครดิต เลขบัญชีธนาคาร และหมายเลขโทรศัพท์ได้ ชีวิตย่อมสะดวกสบายกว่า การพลิกแพลงกลเม็ดช่วยจำนิดหน่อย ยังช่วยให้จดจำลำดับของเอกสารการนำเสนองาน รวมทั้งสารบัญของหนังสือได้ด้วย หนังสือเล่มนี้ไม่ได้แนะนำวิธีล้ำลึก เช่น การเรียนรู้ขณะนอนหลับ sleep learning การใช้ประโยชน์จากภาวะเข้าภวังค์ แล้วไม่มีทางเกร็ดความรู้อย่างการพักผ่อนให้เพียงพอ ควบคู่ออกกำลังกายอย่างพอเหมาะ แน่นอนว่าการนอนหลับกับการออกกำลังกายมีความสำคัญต่อร่างกาย สิ่งที่ผมอยากถ่ายทอดผ่านหนังสือเล่มนี้ก็คือ ทักษะการจำในเชิงรูปธรรมซึ่งนำไปใช้ได้เลย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทักษะจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บทที่ 1 ใช้กลเม็ดช่วยจำได้เมื่อใด ไม่ว่าใครก็พัฒนาพลังความจำได้ทั้งนั้น สารพันเรื่องดีจากการมีพลังการจดจำเพิ่มขึ้น ปัจจุบันอุปกรณ์ดิจิทัลพัฒนารุดหน้าอย่างมาก คนก็มองกันว่าการใช้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพนั้นสะดวกสบายกว่าการจดจำเองหลายเท่า หลายคนอาจคิดว่าการเพิ่มศักยภาพด้านการจำจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อทุกวันนี้ใช้อุปกรณ์ดิจิทัลแทนได้ ประโยชน์ข้อแรกที่ได้รับแน่นอนคือความสะดวกสบาย เมื่อจดจำตัวเลขซึ่งใช้บ่อยครั้งได้ ก็จะลดขั้นตอนการเปิดกระเป๋าเพื่อหยิบบัตรเครดิตและสมุดจด ซึ่งสร้างความวุ่นวายอย่างมาก ส่วนอีกข้อหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือ เป็นประโยชน์เวลาท่องจำตำราเรียน แต่ผมคิดว่าการจดจำสิ่งต่างๆด้วยสมองยังมีความสำคัญและข้อดีใหญ่หลวงอีก 3 ข้อ ได้แก่ ศักยภาพของพลังการจดจำเพิ่มสูงขึ้น พลังจินตนาการเพิ่มพูน ใช้งานสมองได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น และสร้างเสริมให้การจดจำเป็นเรื่องสนุก ศักยภาพของพลังการจดจำเพิ่มสูงขึ้น กลเม็ดช่วยจำเปรียบได้กับปัจจัยช่วยพัฒนาศักยภาพของพลังการจดจำ ซึ่งเป็นหนึ่งใน3ด้านของพลังการจดจำตามแนวคิดของผม ด้านพลังจดจำเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ด้านพลังป้องกันไม่ให้หลงลืมสิ่งใด และพลังจดจำสารพันสิ่งที่มีจำนวนมากได้ถูกต้อง ยิ่งจดจำด้วยสมองของตัวเองมากเท่าไร พลังความจำจะยิ่งเพิ่มพูน คุณจะกลายเป็นคนชอบจดจำและรู้จักใช้กลเม็ดช่วยจำให้เกิดประโยชน์ ในทางตรงกันข้าม หากเอาแต่พึ่งพาอุปกรณ์นอกกาย พลังการจดจำย่อมถดถอย การไม่ยอมจดจำสิ่งต่างๆด้วยสมองตนเอง ก็เหมือนการว่างเว้นจากการเขียนตัวอักษรคันจิ ด้วยมือนับตั้งแต่มีคอมพิวเตอร์ช่วยทุ่นแรงในการสร้างสรรค์บทความ เมื่อไม่เขียนย่อมลืมเลือนจนเขียนไม่เป็น เมื่อไม่จำย่อมจดจำสิ่งใหม่ๆเพิ่มไม่ค่อยได้ ประเด็นนี้อาจไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่ต้องใส่ใจ ถ้าโลกก้าวสู่ยุคของการพึ่งพาอุปกรณ์ดิจิทัลสมบูรณ์แบบ ทว่าณปัจจุบันโลกยังพัฒนาไปไม่ถึงระดับนั้น และที่สำคัญ การหมั่นฝึกฝนให้จดจำสิ่งที่อยากจำได้แบบสบายๆเอาไว้ ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย พลังจินตนาการเพิ่มพูน ใช้งานสมองได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น เวลาจะชักชวนให้ฝึกฝนกลเม็ดช่วยจำทีละเล็กทีละน้อย ผมมักเจอประโยชน์ย้อนถาม เช่น อัดความรู้ไว้ในสมองมากๆจะดีเหรอ แน่นอนว่าผมไม่สนับสนุนการคลั่งไคล้ความรู้จนเกินพอดี แต่การป้อนข้อมูลปริมาณมากไว้ในสมองไม่ใช่เรื่องเสียเปล่า เพราะยิ่งคุณป้อนข้อมูลเข้ามากเท่าไร ขอบเขตความหลากหลายของการนำออกก็ยิ่งขยายกว้าง ในเมื่อสิ่งใหม่ไม่มีทางเกิดขึ้นจากศูนย์ นั่นเท่ากับว่าแนวคิดทั้งหลายจะก่อตัวเป็นรูปร่างได้ก็ต่อเมื่อมีการป้อนข้อมูลเข้า การป้อนข้อมูลโดยพึ่งพาปัจจัยภายนอกไม่ใช่เรื่องผิด ทว่าก็มักไม่ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ในทางกลับกัน เมื่อสิ่งที่เป็นต้นตอความรู้เพิ่มขึ้นจากการจดจำด้วยสมองของตนเอง สิ่งใหม่ๆย่อมเกิดขึ้นตามมาไม่ขาดสาย นอกจากนี้ การเพิ่มปริมาณของสิ่งที่จดจำด้วยสมองของตนเอง ยังช่วยให้ใช้สมองได้คล่องแคล่วขึ้น การแปลงคำเป็นรูปภาพและอารมณ์ความรู้สึกหลากหลายแบบมาเสริมสร้างจินตนาการ คือสิ่งจำเป็นสำหรับศึกษากลเม็ดช่วยจำ พลังจินตนาการ จึงพลอยได้รับการขัดเกลาจนเพิ่มพูน การผูกรวมหรือค้นหาแนวคิดใหม่ๆ ก็กลายเป็นเรื่องง่าย สร้างเสริมให้การจดจำเป็นเรื่องสนุก คุณประโยชน์อีกข้อหนึ่งของการจดจำสิ่งต่างๆด้วยสมองของตนเองคือ ช่วยส่งเสริมให้การจดจำเป็นเรื่องสนุก เมื่อการจดจำกลายเป็นเสมือนแขนงวิชาถนัด ชีวิตก็จะมีสีสันขึ้น คนจำนวนไม่น้อยปักใจเชื่อว่า พลังการจดจำของตนเองอ่อนด้อย ทั้งๆที่เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นน่ากลัดกลุ้ม คุณแค่ยังไม่รู้จักทักษะการจำที่ถูกต้องต่างหาก หากฝึกฝนทักษะการจำ ปริมาณของสิ่งที่จำได้ก็จะเพิ่มขึ้น จนน่าตกใจ กระทั่งกล้าอวดอย่างมั่นใจว่าถนัดเรื่องการท่องจำ การได้เห็นพัฒนาการของตนเอง จากแต่เดิมไม่ถนัดเรื่องท่องจำเอาเสียเลย นับเป็นความสนุกรูปแบบหนึ่ง และคงไม่มีอะไรน่ายินดีกว่า การตระหนักว่าเรื่องที่เคยเป็นปมด้อย เปลี่ยนเป็นของถนัดในเวลาเพียงไม่นาน พัฒนาการนี้จะดำเนินต่อเนื่องไม่สิ้นสุด ไม่มีคำว่าขีดจำกัด ยิ่งฝึกฝนก็ยิ่งจดจำได้มากจนถึงระดับที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ จนเกิดเวที การแข่งขันประลองความจำ ซึ่งเน้นประลองด้านจำนวนของสิ่งที่จดจำ ความสำคัญของการจดจำอาจน้อยลง เมื่ออุปกรณ์ดิจิทัลมีบทบาทเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าความสนุกของการจดจำและการทำลายขีดจำกัดภายในสมองของเราจะต้องเลือนหายไปด้วย เช่นเดียวกับกรณีที่แม้รถยนต์จะพัฒนาไม่หยุดหย่อน ทว่าก็ยังมีผู้คนสนใจการวิ่งมาราธอน แม้อุปกรณ์ดิจิทัลจะรุดหน้า ก็ไม่ได้ทำให้ความหมายของการจดจำสิ่งต่างๆด้วยสมองสูญสิ้น การจดจำยังเปรียบเสมือนงานอดิเรกที่ช่วยสร้างความมั่นใจ เมื่อจำนวนของสิ่งที่จดจำด้วยสมองเพิ่มขึ้น ทั้งยังมอบความปิติเมื่อรู้ว่าคนเราจดจำสิ่งต่างๆได้มากมายเพียงนี้ พลังการจดจำพัฒนาขึ้นได้มากขนาดนี้เชียว เดิมทีผมไม่ใช่คนความจำดีเลิศ แต่ก็ไม่ถึงขั้นไร้ความมั่นใจในความจำของตนเอง พูดง่ายๆคืออยู่ในระดับทั่วไปก่อนจะเลื่อนระดับอย่างเห็นได้ชัด ผมจะขอเล่าถึงเรื่องราวระหว่างตัวผมกับกลเม็ดช่วยจำ เพื่อให้เห็นว่ากลเม็ดช่วยจำสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างไรต่อพลังการจดจำ วิธีฝึกฝนการจดจำคืออะไร จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมหันมาสนใจขัดเกลาพลังการจดจำก็คือ การแข่งขันประลองความจำ ผมเพิ่งเข้าสู่วงการแข่งขันประลองความจำแบบเต็มตัวได้2 ปีครึ่ง แต่รู้จักการแข่งขันดังกล่าวตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้น จากรายการโทรทัศน์ ซึ่งฉายสกู๊ปพิเศษการแข่งขันประลองความจำของต่างประเทศ ตอนนั้นผมยังนึกทึ่งว่ามีโลกแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ ทุกคนเก่งชะมัด แล้วเก็บความประทับใจและความรู้เหล่านั้นไว้ในเสี้ยวมุมหนึ่งของสมอง ไม่ได้ถึงขั้นอยากเข้าร่วมการแข่งขัน ทว่าหนังสือเล่มหนึ่งที่บังเอิญเจอในห้องสมุดช่วงปิดภาคเรียนฤดูใบไม้ผลิไม่นานหลังจบมัธยมปลาย กลับกระตุ้นความทรงจำให้หวนคืนมา หนังสือเล่มนั้นบอกเล่าเรื่องราวของนักเขียนคนหนึ่ง ที่ได้รู้จักกับการแข่งขันประลองความจำ รวมถึงลำดับขั้นตอนการแข่งขันแบบเจาะลึก หลังจากอ่านแล้วผมคิดทันทีว่าเป็นประโยชน์มากเลย ผมอยู่ชมรมค้นคว้าเกมตอบคำถามหรือควิสเกมมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลาย และตั้งใจว่าจะศึกษาเรื่องเกมตอบคำถามต่อไป แม้จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ผมจึงเสาะหาแนวทางจดจำสิ่งต่างๆให้ได้จำนวนมาก แบบเห็นผลลัพธ์ชัดเจนอยู่เสมอ หนังสือเล่มดังกล่าวจุดประกายความคิดว่า ถ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลเม็ดช่วยจำ เราก็จะจดจำสิ่งใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าปัจจุบัน เมื่อลองสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งขันประลองความจำเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าอดีตแชมป์ประจำประเทศญี่ปุ่น อาศัยอยู่ไม่ไกลจากบ้านของผม และเขากำลังจะจัดกิจกรรมซ้อมแข่งกับกิจกรรมทดลองประสบการณ์กลเม็ดช่วยจำในอีกไม่กี่วัน ผมเห็นว่าเป็นโอกาสดี จึงตัดสินใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทันที ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าตนเองโชคดีอย่างมาก เพราะหากจังหวะเวลาไม่ลงตัว หรือสถานที่อยู่ไกล ผมคงไม่สมัครเข้าร่วมแน่ กลเม็ดช่วยจำไม่ใช่แนวทางพิสดารแน่หรือ คำว่ากิจกรรมทดลองประสบการณ์กลเม็ดช่วยจำ ฟังแล้วชวนให้เกิดข้อกังขาเล็กๆเหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจินตนาการถึงภาพแนวคิดพิสดารที่ไม่น่าไว้วางใจ เมื่อได้ยินคำว่ากลเม็ดช่วยจำ เนื่องจากมีกลุ่มสัมมนาประเภทโฆษณาโอ้อวดว่าเพิ่มพลังความจำได้จริง และเรียกเก็บค่าเข้าร่วมกิจกรรมสูงลิ่วมากมาย ซึ่งบางงานก็เห็นชัดเจนว่าจัดเพื่อวัตถุประสงค์ด้านเงินทอง จึงไม่น่าแปลกที่คนรอบตัวผมจะแสดงท่าทีเป็นห่วง ทำนองว่าท่าทางไม่น่าไว้วางใจ อย่าเข้าร่วมจะดีกว่า ผมเองก็ตั้งใจไว้ว่าลองดูก่อนสักครั้ง หากพบพฤติกรรมไม่น่าไว้ใจแม้เพียงน้อยนิด ก็พร้อมเลิกทันที ทว่าสิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนั้นคือโลกใบใหม่ ผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่า การแข่งขันประลองความจำคือกีฬาสมองประเภทหนึ่ง ผมยังได้เรียนรู้ว่ากลเม็ดช่วยจำเป็นเทคนิคที่ใช้ประโยชน์จากกลไกทำงานของสมอง ทั้งยังได้สัมผัสถึงผลลัพธ์น่าทึ่งด้วยตนเอง การเข้าร่วมกิจกรรมทดลองประสบการณ์กลเม็ดช่วยจำทำให้ผมอยากรู้จักการแข่งขันประเภทนี้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น รวมถึงอยากฝึกกลเม็ดช่วยจำและเข้าร่วมการแข่งขันประลองความจำสักวันหนึ่ง เรียกว่าไม่ทันไร ผมก็หมกมุ่นอยู่กับการแข่งขันเสียแล้ว พลังความจำนั้นพัฒนาได้ภายหลัง คำถามต่อมาคือ หลังจากรู้จักกลเม็ดช่วยจำแล้ว พลังการจดจำของผมพัฒนาขึ้นมากเพียงใด มีการแข่งขันประลองความจำประเภทหนึ่ง เรียกว่าเลขเร็ว Speed Number หรือการท่องจำตัวเลข 40 หลัก ซึ่งมีหลายแถวให้ได้มากที่สุดภายใน 5 นาที ครั้งแรกที่ลองเล่นเลขจำเร็ว ผมจำได้ 20 หลัก พูดง่ายๆคือจำได้มากสุดแค่ครึ่งบรรทัดแรก ผู้ที่ไม่รู้จักกลเม็ดช่วยจำส่วนใหญ่จำได้เพียงแค่นี้ ผมจึงตั้งใจศึกษากลเม็ดช่วยจำเพื่อจดจำตัวเลข แล้วลองเล่นใหม่อีกครั้ง คราวนี้ปรากฏว่าจำได้เพิ่มเป็น 44 หลัก เท่ากับว่าหลังเรียนรู้กลเม็ดช่วยจำไม่ทันไร จำนวนตัวเลขที่จำได้ก็เพิ่มขึ้นเกินเท่าตัว ประสบการณ์นี้ทำให้ผมตระหนักถึงความยอดเยี่ยมของกลเม็ดช่วยจำ ขณะเดียวกันก็รู้สึกประทับใจที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงด้านพลังการจดจำของตัวเอง ระหว่างเรียนรู้กลเม็ดช่วยจำเพิ่มเติม ความตระหนักรู้ดังกล่าวก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความมั่นใจ ยิ่งฝึกซ้อมก็ยิ่งเกิดความเปลี่ยนแปลง ยิ่งจดจำสิ่งต่างๆเพิ่มมากเท่าไร ผมก็ยิ่งรู้สึกว่ากลเม็ดช่วยจำเริ่มฝังรากลึกลงในตัว จำนวนตัวเลขที่จดจำได้ในการจำเลขเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 80 หลัก หลังฝึกฝนนานประมาณ 2 เดือน และครึ่งปีให้หลัง ผมก็เริ่มใช้กลเม็ดช่วยจำขั้นสูงจนจำตัวเลขได้ 120 หลัก ผ่านไป 2 ปี ผมจดจำตัวเลขได้มากกว่า 200 หลัก โดยไม่มีผิดพลาดเลย จากคนมีพลังจดจำแสนธรรมดาที่จำตัวเลขได้แค่ 20 หลัก ในเวลา 5 นาที ผมก็พัฒนาขึ้นจนจำตัวเลขได้มากกว่า 200 หลัก หรือก็คือ 10 เท่า จากการเรียนรู้ฝึกฝนกลเม็ดช่วยจำ ประสบการณ์ลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผมเพียงคนเดียว ปัจจุบันผมเป็นอาจารย์บรรยายให้โรงเรียนสอนกลเม็ดช่วยจำ นักเรียนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า จดจำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น แม้ว่าระดับพัฒนาการของแต่ละคนจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็ตาม ผู้เข้าแข่งขันประลองความจำนั้นมีทั้งเด็กประถมและผู้ที่เริ่มแข่งหลังอายุ 60 ปี แต่ที่น่าสนใจคือทุกคนสร้างสถิติใหม่ของตัวเองได้ตลอด ความจริงนี้บ่งชี้ว่าคนเราพัฒนาพลังความจำได้ไม่ว่าจะเริ่มต้นเมื่ออายุเท่าใด กลไกสมองส่วนใหญ่เสื่อมลงตามอายุก็จริง แต่หากรู้จักทักษะการจดจำ ปริมาณของสิ่งที่จดจำได้จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ